รถคนมากระโจ
วางรถคนมาเลยฮดใส่เขาเด้อ <laughs> ดินสงกรานต์เด้อ <laughs> โดยพี่น้องเลยเนาะได้ถนนหนทางใหม่แล้วบาดนี้ เอาฉีดสิแล้วรถนิ้วเราเพิ่งชิฮอน เราเพิ่งชิฮอนอยู่ฉีดแล้ว <laughs> ดินสงกรานต์เด้อโดย โดยสบายดีสวัสดีเด้อแม่พี่น้องเลยเนาะพบพ่อกันตอนแรงๆเด้อเมื่อนี้นะ พบพ่อกันเมื่อนี้เปิดคลิปออกมาเนาะ อยู่หน้าห้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ถนนหนทางเนาะเมื่อเช้านี่ รถเกตหรือว่ารถอันแมงจุจีน้องเชิญแหละพี่น้องเอ้ย มาเกตทางเนาะ วันนี้ก็เลยควันเป็นเหตุให้ปิดห้านไว้ช่วงเช้าพี่น้องเอ้ยควันดีรอเนาะ ป้า รถใหญ่เนาะ เฮ้ออยากฮดบ่ อืมอยากฮดบ่เอาฮดกันสบายดีป้าลุงกัน สบายดีงามๆหันมานี่นิ้วมาให้ประทศในนิ้วโดย เพิ่นจะโคดน้ำเอ้ยนิ้ว ฮดให้มันอันนั้นหันพอดีสุดสายยางเขาเนาะสายยางก็สุดเท่านั้นพี่น้องไง พอดีมันบุปิวเขาห่านปันไดหันน่ะ เพราะว่า โดย มันบ่ฮอดพุ่นเนาะ พี่น้องเอ้ยมามาสิให้เยี่ยมชมเบิ่งอันถนนใหม่พี่น้องเอ้ยงบมีแต่ซ้ำนี่เนาะคือสิบ่ได้ทางลาดยางคือหมู่หรอกพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้หดปะ <laughs> อืมผู้มาต้นทางผู้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาน้ำมาลาดแล้วก็เหยียบมันแน่นเนาะ แต่ทางเฮา มาให้เอ้ยนิวลาดก่อน สบายดีเอ้ยนิว โดยเอาเอาหดหดหดจักหน่อย พอมันบ่ไหลเข้าห้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย ห้านเฮาก็หมอกขนัวอยู่ ขี้ฝุ่นรถไกลไปไกลมาเนาะ ควันอู้อู้เข้าไปพี่น้องเอ้ย นิ้วล้างมือแน่ ไปไม่ไปหดเอาไว้นิ้วพอ อ้าโธ่นิ้ว มาแม่นิ้ว จกขี้ดินอย่าเพิ่งโบชีดเจ้านะโบชีดเออเออ อืมอืมดินจะไปจกขี้ดินเห็นยัง อ่าป้าไปนี่ไป ได้ทางงามเนาะเชอได้ทางงามก็ยังขี้คอนขี้ฝุ่นคือเก่า เฮ็ดยังอ่ะนะ ป้าไปแล้วบัดนี้พี่น้องเลยมานะแม่มาให้อันนี้ล้างตีนให้มาไว้ขึ้นมาตั้งพี่ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ มามานิ้วนิ้วนิ้วค่อยๆนิ้วค่อยๆนิ้ว ถึงสิงคโปร์อ่ะเข่งไล่มันทั่วอยู่ป้าลุงเอ้ยบางเนี่ยเขียนหนังสือใส่ก็ได้ ลมหนาว โอ้ <laughs> ที่ฝุ่นตามรังอู้อู้พี่น้องเลย บางนิ้วป้าสีสีนิ้วเบิ่งให้มันเปียกๆนะลูกเจ้าอันหูมันแห้งโพดวะมันก็ออกได้เลย อืม มึงเสื้อเสือเปียกนะลูก
แม่ได้อยู่
เธอเบิ่งเด้อเธอเบิ่งเด้อนี่นะเนี่ยเรากายมาเลยไม่ฉีดน้ำใช่แล้วเด้อ หน้าบ้านเท่านี้แหละพี่น้องเลย อ้าคนอู้อู้เนาะ มาตามลมเป็นลอกลอกลอกมา เอ้าเอ้าเอ้าตาดำมักเหยียบขี้ตุ่มบาทนี่ ตาดำเห็นว่ารถจุจีมานะเช้านี้นะ ฮะ เห็นว่ารถจุจีมาเช้านี้นะ
แม่นั่งงูเนี่ย
อยากล้างมือล้างตีนนะบ้าเนี่ยเว้นล้างมือ ขึ้นเทิงไปเอาเกิบไปไปเอาเกิบไป ไปเอาเกิบไปลูก สายยางกระสันพี่น้องเอ้ยได้สุดแต่ซ้ำนี่เนาะ อืม โอ้คนแก่ไหมมา อ่าละขัวได้เนาะ สีน้ำก่อน <laughs> สีน้ำไปก่อน คนแก่ใหม่มาพี่น้องเลย มามาเห็ดละขัวพักอะไรนะ อันนี้มาจับให้ป้าในป้าสิดึงสายไปทางนั้นก่อน
นั่งมือก่อน
นั่งว้าย ถึกถึกถึก
แม่นั่ง
พอกันพอกันเดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างให้ลูกไปยืนถ่ายอยู่ในเด้อ เดี๋ยวแม่สูดสูดมาทางนี้เด้อ
อืม
ไปก่อนจ้าหน่ะไปก่อน
แม่นิ้วมันเอาไปแต่มา
น่ะน่ะน่ะมาน้อยเอาไปเลยเอิ้นแม่ เอิ้นเอารถมาน้อยตัวหนึ่งยังไม่ตุ้ย
ไปเมื่อมาเขาไว้ท่านมาเนี่ย
เอ้า อีกคนหนึ่งยังมาเขาคือถึกอยู่แล้วนี่
เลย
คนเด้อรถมาเด้อ สายยางกระสุดแต่เท่านี้พี่น้อง
แม่นั่งกิน
น้ำกระโบแห้ง ล้างตีเนี่ยสิอาบน้ำไปค้นแล้วไม่หนาวมาหาหนาว
กินเอง
ไปเอาเกิบก่อนลูกไปเอาเกิบก่อนมาล้างตีนกันไป รถมาเร็วรถมาเร็ว
ฮะ รถมาแล้วสิ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
เอาแล้วแม่ดอกไม้มึงจะหน่อยยิง
คุณอ่ะเอ้ยมีจักนะ เอาแม่นะ มันเหยียบพอดีเปื้อนขี้ตมอันเปื้อนทางรถเพื่อน
แม่นั่งกินนะ
เอาเกิบก่อนลูกหล่ะไปเอาเกิบก่อนไป ใส่เกิบก่อน ไปแม่ไปใส่เกิบนี่ไป
ขี้ฝุ่นคอนอุ้มอุ้ม
ใส่เกิบไป
เข้ามาเลยเนาะปะ
เออใครแน่บ่นี่
ให้แน่ปัน
เปียกมันจะหกคอน มันเปียกมันเจ็บมันก็บอกคอน
หยุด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 ไปไปเลยไปซื้อเกิบก่อนมาใส่ไว้ซื้อเกิบก่อน
ไป
ตู้สวมนี่ว่า
ซื้อเกิบนิ้วว่าซื้อเกิบนิ้วก็ได้
ไปเมื่อมาเขา
ผู้นิ้วรถใหญ่มาเลย คือเบิ่งเด้อควันอู้มาเลยค่ะ อ่ะมาพี่มาล้างตีนให้ตาดำกันเกิดเมย์ไทยใช้เกิดเมย์ได้ค่ะ ใช้เกิดให้แม่กันเด้อ เออ
ถูก คนอุ้มอุ้มมาเลย
อ่ะอันนี้มามาสีต่อนี่ป้าป้าสิเอาเกิดกัน อ่าไปเบิ่งเด้อรถใหญ่มาดิรถใหญ่มาดิ มาพี่พี่
ชีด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 ทาสีรถไงเลย
รถใหญ่มาเด้อรถใหญ่มาเด้อ ถ้าฉีดรถใหญ่แล้วเราสิหายไปเนาะดิ ปานดินสงกรานต์ไปหาหนาวมาหาหนาวกันผู้ ควันตามหลังอู้มาเลยเชียว วุ้น ตีเขาห้านเลยพี่น้องเลย ขี้หูขี้ตาเต็มเลย <laughs> เมื่อแล้วว่าฟิวขอบใจเด้อฟิวเด้อ ผู้ยับไปทางเอ้ยฟิวผู้น้องฟิวผู้ มายังพยังได้ดอกไม้เอ้ยนิ้วนะถึงน้องไอ้ลูกถึงน้องเอาแม่เอาแม่ เอา
เอื้อยไปแล้วน้ำนั่น
เอาไว้มานี่ ถึงน้องนะฮะลูกมันเปียกแล้วมาล่างเอา โอ้ยเนาะ <laughs>
มาเลยจะนั่งแล้ว
มันแปลกล่างเอาดินน่ะมึงเนี่ยดินน่ะตีนป้อนน่ะ ใส่เกิบไปเอาเกิบกันนะลูก
อุ้ย
โอ้ยให้ดินน้ำบ่บัดนี้
เอา
นี่เอาใส่เกิบนี่มาไว้
เอาใส่
น้องเสือใส่ละใส่เกิบใส่เกิบเดี๋ยวเอ้ยนิ้วล่างตีนให้ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่เกิบก่อน
ใส่ก้อนใส่ก้อนใส่เกลือ
เอออันนี้บ่บ่ผ้าสียำถือสิ่งกระโปรงน้องลูก
มาใส่
อ่าขึ้นมามาดิโอเคไม่ต้องไปสอกไอ้นิ้วเด้อบัดนี้เด้อ นี่รถจักรมานี่อยู่ออกนอกทางแล้วลูก ย่ำไปอีกเนี่ยอืม เจ้าแต่หมองเก้ามันอังตีบัดนี้นิ้วย่ำไปอีกลูกย่ำไปกูกู ทางต้นลมอืมมันไหลอู้อู้ออกมา อืมนี่ถนนงามบ่เจองามบ่
บ้า
เอ้าหายแล้วบัดนี้
โอ้ย
หายแท้ อืม ตอนอู้มา อย่าไปอีกไอ้นี่มันมันอังนะนี่ลูกย้ำพี่ย้ำพี่ดึงให้มันสุดสายแล้วลูก ท่อกับเห็นเขาท่อมานี่พี่น้องเลยต้องมาขุดใหม่เด้เนาะ บ่เห็นท่อเลย ถ้าเฮ็ดทางยางก็คือสิเบิดงบหลายพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจักสิปีใดฟ้าใดได้พี่น้องเลย สองเลนบักไงเลยเนาะ ขี้ฝุ่นมันก็จะมาต้นลมพี่เนาะแล้วก็ไปหา ทางห่านเฮาพุ่นแหละ
แม่
พอแล้วบ่เอ้ยนี่เว้ย
แม่
สายบ่ยาวเนาะมันก็ได้ได้หน่อยนึงพี่น้องอะไรได้แต่บริเวณหน้าห้าน
แม่ นานี่
มองนะลูกทางเข้าค่ะ
แม่
มันยังอันนั้นน่ะ
นานี่
มันยังอันนั้นน่ะ
เป่า
โมเมนได้นั่นน่ะเอียได้ทิมนะแม่
นังกะ
อันเป่านะมันหักทิมแล้วเขาทิมแล้ว
ดัง งากินเบลว่า
ดูไอ้ไปเผาไฟทิมมาแม่จะไปเผาไฟทิมเด้อคุณไว้กองขยะครับกองขี้เหงื่อมันว่ามัน
อืม
ซับกกกระทันทิมพุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะไอ้นิ้วชดมาใส่หัวเลย เอาเอาเอาระวังถึกดินเด้อไปย่างเข้าไปในงานพูเพิ่นพอดีเกือบเพิ่นพี่น้องเอ้ยเกือบสูงโพด เข้าไปเข้าไป <laughs> พอเดี๋ยวป้าปิดฮะปิดอันนั้นก็เด้อนี่ปิดอันน้ำกันเด้อ เอ้ายังบ่ล้างคันสิไปล้างเลยล้างเทิงพุ่นล้างเทิงพุ่นล้างเทิงพี่มามา
ล่างเครื่องคุณ
พี่ พี่อ่าล้างนิ้วนิ้วล้างมันแล้วเลยเดี๋ยวป้าสิปิดน้ำเด้อ
บน
อืม อืม อืม
เอา
อืม เบิ่งล้างตีนให้ป้านะมะมาล้างตีนจ้ะ เจ้าบุสีก็ยามันถึกอืมมันถึก อ่า
สวัสดี
ดินจะใส่เกือบบ่ถึก บ่ถึกทางลูก
กลินไทยเกิด
เอาเอาเอาเดี๋ยวป้าปิดน้ำเด้อ เออสีดอกนอกพอเดี๋ยวปิดน้ำ ได้แต่นอนงามขึ้นมาหน่อยบาดพี่น้องเลยเนาะ
เอาไหน
เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ บ่ได้ได้เพราะว่าทางยางอันยาสายยางเฮาบ่ยาวพี่น้องเลยได้แต่บริเวณหน้าห้านเนาะ
เอาเอาตัวไหน
อืมขี้ฝุ่นก็สิมาพุ่นแหละ ต้นลมเนาะ มียังอะนะ อ้าค่าจ้างบ่
ตาจ้าง
ค่าจ้างใช้คือตอนเห็นเฮ็ดหยังอยู่ บ่
เอ้ย
ขอบใจไม่รัดนะแม่ใช้เงินน่ะมะติ๊ดติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ด เอ้ยนิ้วเลยสะเอ้ยนิ้วเอายัง เอานมจืดเด้อเพราะว่ามันขี้มูกน้องเชื่อคือกินนมหวานได้สะลูกโอวัลติน
โอ้ยอันจริง
จะ โอวัลติน
อันนี้
ดี <laughs> สบายดีป่ะลุงโอ้ยดื่มบ่หาสิสบายดีตอนนี้
นุ่ม
อืมค่าจ้างผู้ดกกล้องคือเห็นฮดแต่ตีนตัวเองดิ้นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ย
บ่ เจาะเอาหน่อยซิมน้ำแน่เป็นขี้มูกนะซิมน้ำแน่
เจ๊ไหน
มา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 เสียให้มา
เจ๊ก็ได้
อ้าว รับลง อืมอ้าวแซ่บบ่ซิมมึงดูค่ะ เป็นอะไรเป็นอะไร
เจ๊
แซ่บแซ่บอร่อยบ่ อร่อยอร่อยเลยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อย ว่าคือพี่อินเตอร์ไหมอร่อยอร่อยว่ะ ฮะ ไผมาพี่พี่พี่
ให้
ช่วงเช้าอยากลมพี่น้องเลยเนาะช่วงบ่ายๆมาแรงๆมาบ่ปานใดเนาะลมก็มาก็บ่แห้งซำมื้อเช้านี่พี่น้องเลย สายยางเขายังบ่ดึงเข้ามาเนี่ยมื้อนี้ นอนเล่อยู่ ไรทางใหม่เซยเนาะเซอ มื้อเช้านี่รถจุจีบ่เซอ
หืม
รถจุจีว่ามาปิ๊ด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 
ไม่ใช่
บุญบุญ ชิมแน่มะ
เราจะจีกับบนจก
กินได้ขี้มูกได้ลูกมาชิมแน่
เราจะจีเราจะตก
อืม รถจุจีบ่
เราจะยก
รถจกไงบ่
คุกกี้ เรา
อืม
จกจ้า
อืม
ตัวตัวจี
แซ่บ
ตาตา นี่
ขี้มูกย่อยอยู่นี่นะเอ้ย กินแต่หวาน กินนุ่มบอกตู้เนี่ย
น
กินุ่นุ่มได้ตู้
ม นุ่มแต่ก
กินนมได้ตู้จ้ะ
ู
ฝั่งตรงข้ามประเทศหัวเฮ็ดแค่พี่น้องเลยเนาะอืม ผู้ดีติดตีนไอ้นั่นแล้วน้องชิน้องนิว ผู้ดีติดตีนรถแล้ว ไอ้นี่สิเมื่อว่ามัน เอานมมาให้น้องนี่เด้อ เอานมมาให้น้องวินนี่เด้อ ยังอยู่ว่าเบอร์หนึ่งนะเชื่อเบอร์จักเห็นคนมาซื้ออยู่วัน มาให้น้องวินเนี่ยบอกป้าป้าเอาให้เชียวเด้อ ลินเมื่อนำบ่เมื่อเอาน้องวินบ่อยู่ขายของน้ำไม่รัดหรือว่าสิเมื่อเอาน้องวินน้ำเอ้ยนิว
น้องแม่รัก
มื้อ อืมไม่เศร้านี่เพิ่นอยู่แล้ว บ่แล้วนั่นก็ข้าวลูกนมกับกล่องสีน้ำเงินนั่นเด้ เอ้ยนิวบ่จักนมกับข้าว <laughs> เอ้ย ช่อดอกไม้ไผดินี่ ช่อดอกไม้ไผ แม
อืม่
นเบอร์หนึ่งบ่เด็กหนึ่งบ่โดยเอามาให้น้องวินเด้อ บอกว่าป้ารัดเอาให้บ่ได้ให้ซื้อตัวนี้นะรอบหน้าจังซื้อ
ก็ว่า เป็นเพื่อนจะเต็มกล่อง
เอ้าหากระซื้อไปบ่
ระบบดูดู
หืมเปิดเบิ่งเห็นยังลูก ผู้ไว้คือยังนี่พี่น้องเอ้ย
ระบบดูน้อง
เปิดเบิ่งนุ่มน้องลูกสิกินบ่แม่ชงให้
บ่อยากเบิ่งน้อง
<laughs>
เบิ่งไปแกงเลย
มันนี่มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยของขายของ ซื้อของขายในห้างนี่หมอกขนัวหมอกกระต้อนพี่น้องเอ้ยปัดน้ำอยู่ไวๆกวาดน้ำอยู่ไวๆเนาะแต่คือว่ามันเบิดมือเบิดเว้นเนาะ มื้อเช้านี่ก็จนปิดดึงประตูลงพี่น้องเอ้ย จนปิดห้างเลยเอาไว้ดูบ่ต้องแกะเด้อ
เบิ่งน้อง
โดย เพราะว่ารถใหญ่เพิ่นมากรีดนั่นมันควันแห้งเนาะก็เลยพากันปิดไว้ก่อน
นี่ตรงนั้น
ช่วงงานบ่นมน้องเอาไว้ให้ไว้ให้ไว้ให้อินเด้อไว้ให้นั่นไออินส่งให้น้องเด้อ กินนมอันยี่ห้อนี้พี่น้องเลยทางน้องวินเพิ่น
เบิ่งเบิ่ง
กินเก่งขนาดบ่นิว
บ่แดง
กล่องนี่นะประมาณหามื้อเอ้าเฮ้ยบ่แม่นจะไปทิ่มมันยังน่ะ เอาไว้ให้น้องเอาลงยัดลงไว้ยัดลงไว้ยัดลงที่กล่องเลย เอาไว้ให้น้องวินเด้อ
กล่องหนึ่งสี่มือ
สี่มื้อบ่อ้าต้องให้กระเต็กบาทนี่พี่น้องเลยว่าหามื้อได้ กินลายแท้วินนี่ เนาะลิน วินนี่กินลายแท้วินนี่นี่
มินี่
อ้าว
กินน้องนี่นี่
เดือน อาทิตย์นี้ป้าซอยนมพอ ที่เดือให้พ่อบุญชื่อเนาะให้อาบุญชื่อเองเนาะ
อืม
อืมว่าจ้ะ
เอ้ย
อืมท่านไหมโดย โดย
ไม่ยังนี่นะ
จักโมงได้วันนี้เบิ่ง
ไม่ยังนี่นะ
โอตีนดุ
โอ้ย
ตอนนี้ก็สี่โมงแรง
นี่ ขายฮอตเตอร์โรงเรียน
กายเลิกโรงเรียนมื้อนี้วันหยัง
วันนี้ เช้า
วันเสาร์อ่ะ <laughs> คือว่าโรงเรียนจ้ะ
บ้านเต่ายิ่งไหน
วันเสาร์ดินบ่
อืม
ดินน่ะวันอาทิตย์บ่แม่นวันเสาร์
วันที่บุรีน่ะ
ดินน่ะเกิดวันอาทิตย์มื้ออื่นนั่น
โดนวันที่
โดยดินน่ะจักปีแล้ว
มันนิวนิวจักเดียว
ซ้ำนี่จักปีซ้ำนี่
บ้า
ซ้ำนี่จักปีแหละ
นิวจักเดียวนิว
นิ้วน่ะจักปีนิ้วน่ะ
นิวหกปี
แม่นบ่หกน่ะบ่แม่น บ่แม่นแปดบ่ บ่แม่นนะหกน่ะน้องเชื่อจักปี
บ่
บ่ไอ้ตัวเองจื้อบ่ได้
สองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหก
หกเจ็ด
น้องเชื่อน่ะสองปีป้าลุง
ตอนนี้
สองปีแล้วกับสี่เดือน ว่าได้ไหม
โอตาปียง
สองปีชีย้อน <laughs> เป็นสาวแล้วบ่ ร้องเพลงให้ฟังแน่
อืม
ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังแน่
อืม
มื้อนี้บังคับเพิ่นอยู่ขายของนำแม่พี่น้องเอ้ย จากสิคำบ่คำแหละบ่แรงนี่คันป้าตื้อหรือว่าป้าใหญ่มาซื้อคงซื้อของก็แล่นไปนำได้นี่ อยู่ฮอดเด้อบ่ คอยเด้อแม่ใหญ่ โอ้โห รับตาดิรับตา อ้าวตัวพี่น้องเอ้ยตีเข้ามาผู้ คอนอู่อู้เนาะ เต็มไม่ได้เบ้าตาเลยทีนี้ บ่แม่นขี้ตาเลยพี่น้องเอ้ยขี้ดิน <laughs> เอ้ยบอกให้พี่น้องเพิ่นคอยหน่อยเชียว คอยหน่อยเด้อมันคอนได้
มันตรงไหน
มันคอนเข้าห้านดินจนบ่เห็นเครื่องแล้ว
มันเป็นท้องแล้ว
<laughs> หมอกกระตอนอยู่
ไปตอนนู้น
ตาลุงเอ้ย
ไปดูน้อย
<laughs> เอ้ยดินเลย ไปใส่ให้เอ้ยนิ้วเมื่อเอาถุงยางมาใส่ไปนู่นน่ะนิ้วเอาถุงยางกูขาวๆพู กาแฟไม่ตุ้ยเบิดอะบ่พอเด้อ เบิดเลยว้าวไปหากระซื้อมันนั่น บ่มันบ่พอตัวนั้นเอาถุงใหญ่มันน้อยนั่นน่ะ เอาตัวใหญ่ๆอ่ะเอาสีแดงก็ได้สีแดงข้างล่างหั่น ข้างล่างพุ่น หมาน้อยนะเอามาส่งเซอร์แน่มันบ่จักทางมา ลิ้นไปแม่เมื่อไปเอิ้นมาเจ้าอยู่หน้าไม่ตุ้ยนะเห็นตัวเดียวเนี่ยตัวหนึ่งนั่นอยู่หน้าไม่ตุ้ยพุ่น
พบกันอยู่
คบกันบ่ ห่านพอแห้ง
พิดกันกับ
พิดกันกับบักกะปุ้น พิดกันกับบักใดสบักกะฮู้
บ้าน สีดำๆเนี่ย
บักยัง บักสีดำๆเอาเมื่อนะโอ้อ้ายมันได้วนะ ยามันมันหยอกกันเอื้อยบ่เป็นตัวแม่บ่
เอื้อยเอื้อย
เออแม่ได้แต่เอื้อยมันเนาะ อ้าวใส่นี่
เอ้า บ่ได้รัก
เบิดเลยจัก <laughs> เอาเบิดเลยจักเลย <laughs>
รักไหนเนี่ย
กัดบ่
รักไหน
มันเบิดเลยได้ยังใช้กัดให้อยู่พี่น้องเลย
บ๊ายบายลิน
บายบายเลยบอกน้องเก็บเจอนะคุณน้องหายอย่างเมื่อนั้นนะ
ลินไปพวกกันเลย
เหนื่อยอ่ะ อ่ะ ต้องกัดอีกบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าว
อ่ะก่อนใช่ไหมกันสบายดีป้าลุงนะ
อ้าวเจ๊ไหนเนี่ย
บ๊ายบายเดี๋ยวอันนี้ได้เกาะลงแล้วเกาะลงรถเลยเอ้ยนิ้วมือได้ไหม
โอ้ย โอ้ยเจ๊ไหนเนี่ย
เดินมามาสิแกให้มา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 
โอ้ย
โอ้ยหายแตะ
โอ้ย
อืมจังหายกันเอ้า
แม่ รอดเนี่ย
กินบัดคักบัดแน่อีดอเฮ้ยกินจนกอกเอาพี่น้องเลยอ้าวตะ มวยเดือให้มาให้แมวได้บ่นี่ <laughs> ยกขึ้นยกขึ้นอีก อืมบ่ได้ว่าบัดนี้ อ๋อ พี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บดี เอ้าทีมขยะขยะ ดินบ่จักขยะบ่ลูกเอ้ามันยังเกาะหัวนี่เบิ่ง แน่เบิ่งเอาออกให้กัน ทีมขยะทีมขยะไป อ่าหมาครบแล้ว ตัวเองไปทีมอยู่หันว่ามามันก็เห็นแหละ ใช่ขยะ โดยจักแหละเวลากินก็ทิมใส่ขยะแหละแม่ห่อยไว้อยู่ ลูกมีแต่ทิมไปดู หลอดเด้หลอดก็ทิมเนี่ยไปไปเก็บหลอดใส่ขยะนำ อืม เยี่ยม เยี่ยมเลย ตบมือชมเชย <laughs> กินอย่างอีก พี่ดึก พี่ดึกพี่ล่ำรัก ชื่ออะไรพี่น้องเลยคันอยู่เพื่อนน้ำนะ คันอยู่เพื่อนขายเครื่องน้ำเลยมันชื่อตลอด กินยังมันนี่กินยังมันนี่อ่ะบอกดู บอกเอาเด้อเนี่ยหวานเด้อ ใส่เอาไมโลนี่ เอาลูกกินนี่ได้กินนี่ กินไมโลกินโอวันตินเห็นไหมนี่นี่กินตัวนี้กินตัวนี้ นี่รู้สึกว่าเจ้าบ่ทายมาสองมื้อเลยเดี๋ยวแม่สิให้กินนมให้คิวนี่ถ้าเดียว
จินะเปอร์
กินตัวไหน
จินะนี่
นี่
เออ
เออบ่จ้ะ เฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้ ไปกินให้อิ่มข้าวน้ำบ่กินได้บัดนี้กินแต่ นมนี่แหละ อามาลาปลาลุงกัน
ได้เลย
ลาแล้ว สบายดีงามๆ สบายดี นมมือ เฮ็ดเป็นบ่จ้า ไปจ้ะพี่น้องเลยไปหากลัวไข่ให้ตาดำกินก่อน คือกินนมหลายแต่ <laughs> บ่กินข้าวบ่นี่ <laughs> เฮ้ยหัวเว้ยหัวเราะหัวเราะเอ้ยนิ้วเมื่อป้าแหละ ไปแม่เมื่อเลี้ยงน้องวินนะเอ้ยนิ้วผู้ ไป โดยไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะลาพี่ลาน้องแล้วเนาะพากันมาสีดถนนหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับเพิ่นมาเกตใหม่เนาะได้ถนนงามแล้วพี่น้องเอ้ยกับบ่จะรกจกเจกปานใดเนาะแต่ก็ยังเป็นขี้ฝุ่นขี้เฟือยคือเก่าเนาะเพราะว่าเพิ่นมา อ่าอีหยังเพิ่นเอิ้นมากรีดขางมันนั่นแหละเนาะแล้วก็ เอาขี้ดินมาถมให้มันแบบบอลบอลคุมบอลลุมมันอะไรพี่น้องเอ้ยให้มันเพียงกันแน่จักหน่อยเนาะก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยถ้ารอทางลาดยางคือทางพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นแนะนำมานี่โอ้ยากพี่น้องเอ้ยจักปีใดยามใดเนาะ คุณแหละคือสิเบิดบังอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไปลาพี่น้าน้องแล้วเด้อพบปะกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ แมงเชอลาแล้วสบายดีเบิดสุขคนสุขคนเด้อ โอ้ว้าวไวดีพูดน้องเชอมาตามเชอ เออปิดตาไว้เออ พี่น้องเอ้ยอยู่ทางลมพอดี